Air Jordan วัน หนึ่งในรองเท้า sneaker ที่ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายในทุกยุคทุกสมัย ได้ถูกประมูลขายออกไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ โดยมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามรายหนึ่ง ประมูลรองเท้าที่จอร์แดนเคยใส่แค่ครั้งเดียว ด้วยราคามากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ทำไมรองเท้าแค่คู่เดียวถึงได้มีราคามากมายมหาศาลขนาดนี้ เรื่องราวของรองเท้าคู่นี้จะเป็นอย่างไร Sport About จะเล่าให้ฟังครับ
Beats by Dallas, make it hurt.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport About เรื่องเล่าจากคนรักกีฬาครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับรองเท้าของยอดนักบาสเกตบอลที่ว่ากันว่าเก่งที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลหรือ Greatest of All Time นั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมโปรดอย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไมเคิล จอร์แดนได้เปิดเผยในสารคดี The Last Dance ว่าเจ้าตัวไม่ได้ตั้งใจอยากเซ็นสัญญากับแบรนด์รองเท้าชื่อดังอย่างไนกี้มาตั้งแต่แรก เพราะตัวจอร์แดนเลือกแบรนด์รองเท้าจากเยอรมันที่ในยุคนั้นได้รับความนิยมอย่างมาก โดย Adidas เป็นเป้าหมายแรกที่ตัวไมเคิลต้องการจะเซ็นสัญญาร่วมงานด้วย และด้วยเหตุผลที่ยุคสมัยนั้นแบรนด์ไนกี้เป็นเพียงแค่บริษัทที่กำลังเติบโต และยังเทียบไม่ได้กับเจ้าตลาดยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดรองเท้าบาสเกตบอลอย่าง Adidas และ Converse ในยุคสมัยนั้น แปลว่า Nike ไม่ได้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการรองเท้า รวมไปถึงวงการกีฬาอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ Nike กลับกล้ายื่นข้อเสนอมหาศาลให้กับเด็กหนุ่ม rookie ที่ยังไม่ได้ลงเล่นในลีก NBA ด้วยซ้ำ โดยไมเคิล จอร์แดนได้รับข้อเสนอจาก Nike ที่มีมูลค่าคิดเป็นตัวเลขมากถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งมากกว่านักบาสในตำนานยุคนั้นมากมายอย่างไม่เห็นฝุ่น และไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินอย่างเดียวครับ แต่ Nike แสดงถึงความสำคัญต่อ rookie คนนี้ ถึงขั้นจะออกรองเท้าให้มีรุ่นเป็นของตัวเอง หรือเรียกกันว่า Signature Shoe นั่นเองครับ โดยตำนาน Air Jordan ที่เรากำลังเล่าถึงกันอยู่ตอนนี้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับ เพราะจอมหัวรั้นอย่างไมเคิล จอร์แดน ไม่คิดจะรับฟังข้อเสนอจาก Nike เลยแม้แต่น้อย โดยผู้ที่คอยเกลี้ยกล่อมแกมบังคับ ให้ตัวจอร์แดนนั้นไปฟังข้อเสนอของ Nike ก็คือแม่ของเขาโดเลลิส จอร์แดนนั่นเองครับ หลังจากรองเท้า Air Jordan วัน เปิดตัวออกสู่สายตาให้แฟนบาสเกตบอลทั่วโลกได้ยลโฉม ด้วยสีสันสีแดงดำ เป็นสีที่แปลกประหลาดในวงการกีฬาในสมัยนั้น ทางลีก NBA ก็ไม่รอช้า ได้ทำการแบนรองเท้านั้นทันที โดยปรับเป็นเงิน ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเหตุผลที่ว่าสีของรองเท้านั้นไม่ match กับชุดยูนิฟอร์มของทีม และไม่เข้ากับสีรองเท้าของนักกีฬาคนอื่นๆที่เขาสวมใส่กันในยุคนั้น แต่กลายเป็นว่ายิ่งแบนกลับยิ่งดังครับ เพราะรองเท้าคู่นี้มันมี story เกิดเหตุการณ์มากมายเหลือเกิน เมื่อไนกี้ยอมจ่ายค่าปรับให้ลีก NBA ทุกครั้งที่ไมเคิลจอร์แดนสวมใส่รองเท้าคู่นี้ลงสนามในทุกๆเกม ด้วยสไตล์การเล่นของไมเคิลจอร์แดนที่เหินหาอากาศและใช้ชื่อว่า Air Jordan บวกกับสีสันสุดเท่แปลกใหม่ที่ NBA ถึงขั้นต้องแบนไม่ให้จอร์แดนใส่ระหว่างเกม ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของรองเท้าคู่นี้ ถูกพูดถึงเท่าไหร่ ยิ่งโด่งดังมากขึ้นไปอีก ส่งผลให้ Air Jordan วัน ที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ยอดขายพุ่งทะลุเพดาน ขายหมดเกลี้ยงได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะสีแรกที่คลอดออกมา ซึ่งแม้จะเป็นสีเจ้าปัญหา แต่กลายเป็นหนึ่งในตำนานที่นักสะสม หรือแฟนๆ sneaker จำได้ไม่ลืม ในฐานะรองเท้าที่ถูกแบน ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของ Nike ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Air ทำให้ชื่อรุ่นของรองเท้าคู่นี้ถูกเรียกว่า Air Jordan และตัวรองเท้ายังผลิตด้วยวัสดุที่ดีกว่ารองเท้ารุ่นอื่นในตลาด ทำให้ราคาเปิดตัวของรองเท้าคู่นี้อยู่ที่ หกสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงในยุคนั้น demand สูง supply ต่ำ คนต้องการรองเท้าคู่นี้เยอะ แต่สินค้ากลับน้อย ในเมื่อรองเท้าคู่นี้ได้รับความนิยมมากมายมหาศาลขนาดนั้น มันก็เลยมีคนหัวใสบางกลุ่ม ได้ทำการซื้อรองเท้าคู่นี้มาในราคาเปิดตัว และเอามาขายต่อในราคากว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เริ่มมีพ่อค้า resale กันตั้งแต่ยุคนั้นเลยครับผม แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รองเท้าในตำนาน Air Jordan ลดความนิยมลงได้เลยครับ เพราะไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นก็ยังขายดีอย่างเทน้ำเทท่าตลอด และแม้ตำนานนักบาสรายนี้จะลาวงการไปแล้วเกือบสองทศวรรษ ซึ่งทำให้เด็กรุ่นหลังๆที่เติบโตขึ้น ไม่ได้เห็นภาพไมเคิลจอร์แดนเล่นบาสเกตบอลอีกต่อไป แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงของตำนานลดลงแต่อย่างใดเช่นกันครับ รองเท้า Air Jordan ก็ยังคงนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ไม่เสื่อมคลาย แต่ความนิยมนั้นกลับมีแต่จะสูงมากขึ้นกว่าเดิมครับ เมื่อสารคดีจาก Netflix The Last Dance เริ่มออกอากาศ ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆ ได้สัมผัสถึงหลายๆโมเมนต์ของตำนานจอมเหินเวหา ไมเคิล จอร์แดน และด้วยสารคดีชุดนี้ทำให้อิทธิพลของตำนานนักบาสเกตบอลที่ถูกขนานนามว่ายอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ไมเคิล จอร์แดน ยิ่งมีอิทธิพลต่อแฟนคลับมากขึ้นอีก และทำให้ความยอดเยี่ยมของผู้ชายคนนี้ถูกเผยแพร่ไปในสารคดีชุดนั้น กลายเป็นว่าเข้าถึงเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างลึกซึ้ง หรือแม้กระทั่งคนรุ่นก่อนที่ได้รับชมสารคดีชุดนี้ อาจทำให้นึกถึงความหลังและความคลั่งไคล้ที่มีต่อไมเคิล จอร์แดน ส่งผลให้สินค้าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตำนานคนนี้ ราคาพุ่งทะยานขึ้นอย่างมหาศาลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น รองเท้าที่ไมเคิล จอร์แดนเคยสวมใส่ในเกมการแข่งขันพร้อมลายเซ็นโดยเจ้าตัว ถูกประมูลในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ด้วยราคาที่สูงถึง ห้าแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาท และไม่นานสถิติของราคารองเท้าคู่นี้ก็ได้ถูกทำลายลงด้วยรองเท้ารุ่นเดียวกัน นั่นก็คือ Air Jordan วัน นั่นเองครับ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ บริษัทรับจัดประมูลระดับโลก นามว่าคริสตี้ นำรองเท้า Nike Air Jordan วัน มาประมูลในช่องทางออนไลน์ และมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามรายหนึ่ง ประมูลรองเท้าคู่นี้ด้วยราคาสูงถึง หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ทำไมมันถึงพิเศษกว่าคู่ที่ถูกประมูลไปก่อนหน้านี้ เรื่องราวของรองเท้าคู่นี้ก็น่าติดตามครับ Nike Air Jordan วัน คู่นี้ที่ถูกสวมใส่โดยนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาล ไมเคิล จอร์แดน โดยใส่รองเท้าคู่นี้ลงแข่งขันในระหว่างการทัวร์ยุโรปที่ทาง Nike นั้นได้จัดขึ้น เป็นเกมกระชับมิตรสุดแสนจะธรรมดาในประเทศอิตาลี แต่มันไม่ธรรมดาตรงที่ไมเคิล จอร์แดน โชว์ลีลาการยัดห่วง เหินฟ้าขึ้นไปดังอย่างสวยงามและรุนแรง จนแผ่นกระจกแก้วหลังแป้น แตกกระจายไปเสี่ยงๆ เลยทำให้มีเศษแก้วที่แตกกระจายตามพื้น ติดอยู่ที่รองเท้า Nike Air Jordan วัน ข้างซ้าย ทำให้รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีตำหนิ แต่ก็ทำให้รองเท้า Nike Air Jordan วัน คู่นี้ เป็นรองเท้าหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร และมีค่าสำหรับนักสะสมนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของรองเท้า Nike Air Jordan วัน ที่ถูกประมูลในราคาถึง ยี่สิบ ล้าน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับอิทธิพลและความคลั่งไคล้ต่อสินค้าและผลิตภัณฑ์ของตำนานที่ยังหายใจ ไมเคิล จอร์แดน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ยังมีเรื่องราวนอกสนามของตำนานรายนี้อีกมากมาย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้ โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ